สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกคนนะคะ ทั้งไทยและต่างประเทศค่ะ วันนี้เราได้เมนูง่ายๆค่ะ เมนูเส้นอีกแล้วค่ะวันนี้ ขนมจีนนะคะพี่น้องค่ะ ขนมจีนเอ่อน้ำยาปลากระป๋องแล้วก็เอ่อลูกชิ้นขาไก่ค่ะ ปลากระป๋องลูกชิ้นขาไก่นะคะพี่น้องค่ะ ขออนุญาตใส่มือนำด้วยค่ะ นี่ค่ะ แซ่บด้วยกัน แล้วมีมีโรยเม็ดสะตอมานำด้วยค่ะพี่น้องค่ะ เอ่อโรยพริกป่นมานำค่ะ ผักกะบ่มีผักหยังหลายค่ะ มีกระถิน กระถินกับใบแมงลักค่ะพี่น้องค่ะ กับบักมะระกับมะเขือกับถั่วฝักยาว ใส่กะหล่ำเข้าไปนำแล้วค่ะ มาหากินนำกันแซ่บๆนำกันเด้อค่ะพี่น้องทุกคนค่ะ ทั้งใกล้ทั้งไกล พี่น้องไกลบ้านกินนำกันค่ะ มาเด้อค่ะ อื้อหือนัวค่ะ เมนูเฮ็ดง่ายกินง่ายค่ะเมนูนี้ เปิดปลากระป๋องก็หาวัตถุดิบได้เลย ใส่ได้เลยค่ะ ขนมจีนมื้อนี้เป็นขนมจีนอันนี้ค่ะ ขนมจีนนั่นหมักขนมจีนเส้นสำเร็จนะ ให้ลูกชิ้นปลามาเด้อแซ่บๆนำกัน ผักมะใบมะลักหอมๆเข้ากันค่ะอืมนี่เม็ดสะตอมานำนิดหน่อยค่ะอืม ตรีนไก่ค่ะ ฝนตกแรงจนน้ำไหลคลองพี่น้องค่ะ กล้องหลังกล้องค่ะพี่น้อง คลองน้ำ คลองน้ำภูเขาค่ะพี่น้อง น้ำภูเขาไหลลงมา โรงแรมเพิ่นเฮ็ดแบบ เป็นคลอง ส่งน้ำ ส่งน้ำให้ลงทะเลอะพี่น้อง เวลาฝนตกแรงน้ำไหลลงมาสิบ่ได้ท่วมค่ะ อืม ก็แซ่บ ใช้มือมันซะบ่พี่น้องคะ คือกินยาก อืม กระถินอ่อนค่ะ ขออนุญาตนะคะพี่น้องค่ะ ยุบกับกระถินอ่อน ขออนุญาตใช้มือด้วยนะคะ เพราะว่ามือสะอาดแล้วเราก็กินคนเดียวด้วยค่ะ เป็นอาหารจานเรากินคนเดียว เผ็ดจวดจ้านมากค่ะ มันแข็ง เราทำเองนี่ก็อร่อย ทำกินเอง ได้ถูกใจ ถูกปากถูกใจตัวเองค่ะ อ่อนมาก เฮ็ดกินเองก็ถูกปากถูกใจเจ้าของเนาะค่ะ บ่ใส่เส้นหลายพี่น้อง เส้นหลายแล้วอิ่มจุก ใส่เส้นแบบจานหนึ่งพอดีอะ พอดีกินเลยค่ะพี่น้อง อืม ยุงหลายแรง อืม <laughs> อยากหัว อยากหัวหลายพี่น้อง